สวัสดีครับ ผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ วันนี้ผมมาที่มหาสารคามนะครับ เขามีการจัด กิจกรรมที่ชื่อว่า มหาสารคาม มหานครปลอดการเผาครับ โดยทางสยามคูโบต้า ร่วมกับเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนครับ เขามีการจัดกิจกรรมรณรงค์มากมาย แล้วก็มีการเสวนากันบนเวที บนเวทีก็มีสาระที่ดีมากครับ แล้วผมก็ได้ฟังตัวแทน คนที่เป็นตัวแทนเกษตรกรครับ รายละเอียดบนเวทีที่เขาพูดไปแล้วเนี่ยผมก็ได้ ขอให้เขามาพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความชัดเจน ผมว่าเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ
เพราะว่าประเด็นปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาหลักๆของประเทศที่เกิดขึ้นจากภาคการเกษตรนะครับแล้วจังหวัดมหาสารคามเราเองนะครับมีข้าว ซึ่งฟางข้าวที่เหลือในนาแล้วก็อ้อยนะครับเศษ ใบอ้อยนี่เกษตรกรส่วนใหญ่ก็อ้างว่าถ้าไม่เผานะครับก็คือใบอ้อยเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องของการตัดขาดแรงงานแรงงานนั้นเขาขาดไม่ได้แต่ทีนี้จากการที่เกษตรกรประสบผลสำเร็จในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอันนั้นหมายความว่าเกษตรกรเนี่ยมีเครื่องสางใบอ้อยนะครับแล้วก็นำใบอ้อยนั้นมาคลุมดินหรือนะครับมาอัดฟ่อน เพื่อที่จะนำไปขายให้กับโรงงานไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ อ้อยหนึ่งไร่นี่ก็จะได้ประมาณใบอ้อยแห้งน้ำหนักแห้งนี่ประมาณหนึ่งตัน นั่นหมายความว่าเกษตรกรจะมีรายได้จากการที่ไม่เผานะครับก็จะมีเงินกลับคืนมานี่ไม่ต่ำกว่า แปดร้อยบาทต่อไร่นะครับส่วนข้าวนี่เองนะครับเกษตรกรเนี่ยถ้าหากว่า รถไถเองอ้างว่าถ้าไม่เผาไถไม่ได้นะครับแล้วก็ เผาเพื่อที่บอกว่ากำจัดโรคและแมลงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกษตรกรเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าการเผาเป็นการทำลายเศษอินทรีย์วัตถุในดินนะครับทำให้ดินเสื่อมสภาพ แต่ถ้าหากว่าเกษตรกรนะครับนำฟางข้าวเนี่ยนะครับ อัดฟางมาครับขายให้เป็น ก้อนเป็นฟ่อนให้กับทางสมาสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์โคนมโคกก่อนะครับซึ่งรับซื้อไม่อั้นนี่ก็คือแสนหกหมื่นกว่าก้อนนี่นะครับคิดเป็นเลขกลมๆก็คือยี่สิบบาทก็เป็นรายได้ของเกษตรกรทั้งนั้นนะครับเป็นคิดเป็นมูลค่าหลายล้านบาท นี่ครับคือสิ่งหนึ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคามดังนั้นในส่วนของภาครัฐ สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามในฐานะที่ดูแลนะครับวิสาหกิจชุมชนณวันนี้ครับเรามีแปลงใหญ่ร้อยกว่าแปลงนะครับแล้วก็มีที่จะ สนับสนุนให้เกษตรกรนี่ครับใช้เครื่องจักรกลนะครับที่จะมาเรื่องของการเครื่องอัดฟางนะครับอัดเครื่องอัด ใบอ้อยแห้งนะครับเพื่อที่จะส่งให้กับโรงงานไฟฟ้าและนอกจากนั้นครับเราก็มีสกตซึ่งอยู่ที่ หลายกระจายไปทุกพื้นที่ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นความร่วมมือเพื่อที่จะนำเศษวัสดุเหล่านี้ครับช่วยให้ทางสกตนี่กระจายแหล่งรับซื้อนะครับแล้วก็ส่งให้กับโรงงานไฟฟ้านอกจากที่จะเกษตรกรมาที่เดียวนะครับซื้อผลผลิต ซื้อหัวมันซื้อข้าวแล้วนะครับซื้อ นู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมานำเง่ามันมาขายก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพิ่มรายได้เกษตรกรและเกษตรกรเองนะครับนอกจากปลูกมันแล้วเขาก็ปลูกอ้อยปลูกข้าวเหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นเพิ่มรายได้เกษตรกรนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามครับที่จะร่วมกันขับเคลื่อนและวันนี้ครับทางคูโบต้าเองไปเลือกนะครับเลือกวิสาหกิจชุมชนข้าวแปลงใหญ่เอาไว้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแปลงนะครับในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยผมก็จะไปขับเคลื่อนว่า หน่วยงานต้นทางมีใครบ้างขาดปัญหาเรื่องอะไรนะครับอย่างขาดเรื่องน้ำขาดเรื่องปัญหาเรื่องดินอุดมสมบูรณ์นะครับเราก็จะมาร่วมมือกันตรงนี้หรือถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดมีต้นทุนนะครับก็สามารถที่จะไปซื้อเครื่องจักร เครื่องอัดฟางรถ แทรกเตอร์นะครับแล้วก็ เครื่องเกี่ยวนวดเครื่องหยอดนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถมาเชื่อมโยงเป็นรายได้ของเกษตรกรอีกทางหนึ่งนอกเหนือจากการที่จะส่งเสริมเป็นกลุ่มนะครับเพราะจากการที่ได้ส่งเสริมมานี่ชัดเจนเลยครับอย่างที่อำเภอนาดูนนะฮะ เกษตรกรใช้เครื่องหยอดเมล็ดนะครับจากบริษัทคูโบต้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับจากการที่เคยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวหวานเนี่ยสามสิบกิโลกรัมต่อไร่แต่ณวันนี้เกษตรกรใช้แค่ แปดถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ห่างกันตั้งสี่ร้อยบาทนะครับถ้าคิดเป็นค่าเมล็ดพันธุ์อันนี้กลมๆนะครับคิดแค่ เม็ดพันธุ์กิโลกรัมละยี่สิบบาทนะครับแต่ข้อเท็จจริงแล้วไม่ใช่มันมากกว่านี้นะครับอันนี้คือช่องทางหนึ่งและจากการที่เราไปติดตามเนี่ยผลปรากฏว่า จากภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นนะครับผลกระทบจากภัยแล้ง นะครับข้าวนาหยอดเนี่ยผลปรากฏว่าทนกว่านาหว่าน ลดต้นทุนได้เยอะมากและผลผลิตนะครับจากที่ทางได้ร่วมกับทางบริษัทคูโบต้าไปทำเอาไว้นะครับจากที่เกษตรกรได้แค่ สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ณวันนี้มันขยับขึ้นมาเป็นห้าร้อยกิโลกรัมนะครับและนอกจากนี้ครับทางมหาดไทยเองนะครับซึ่งมี ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนี่เป็น ดูแลเรื่องนี้นะครับก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับก็จะประสานว่าตอนนี้ให้แต่ละหมู่บ้านครับกำหนดเป็นธรรมนูญหมู่บ้านว่าทำยังไงเราจะมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับนอกจากที่ภาครัฐแล้วเนี่ยทางผู้นำชุมชนก็ต้องมาช่วยกันว่า ทำเป็นธรรมนูญของหมู่บ้านเพื่อที่จะลดเพื่อที่หาทางว่าวางแผนวางมาตรการอะไรยังไงในหมู่บ้านเขาเองกำหนดกฎเกณฑ์เข้ามาเองครับที่จะลดการเผานะครับร่วมไม้ร่วมมือตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นในมหาสารคามและปีหกห้าครับมหาสารคามก็จะเป็นมหานครปลอดการเผาครับ
ในส่วนของสยามคูโบต้านะครับก็หลังจากที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับกับทางจังหวัดมหาสารคามนะครับทาง ทีมงานของบริษัทนะครับร่วมกับทางร้านค้าผู้แทนจำหน่ายนะครับก็คือคูโบต้ามหาสารคามนะครับเราก็ได้ลงลงพื้นที่นะครับเข้าไป หาเกษตรกรนะครับ กลุ่มที่จะเป็นกลุ่ม ตัวอย่างนะครับในทุกอำเภอนะครับที่จะมาทำในเรื่องของเกษตรปลอดการเผาซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ได้ร่วมให้ข้อมูลแล้วก็ได้ร่วม ได้ร่วมลงพื้นที่กับเรานะครับซึ่งเกษตรกรกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้นะครับเราก็จะไปเผยแพร่องค์ความรู้นะครับให้ทำเกษตรปลอดการเผานะครับในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขยายผลต่อ ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งคิดว่าจะมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องการขาดแคลนเครื่องจักรนะครับ หรือความรู้ความเข้าใจที่ที่บางท่านอาจจะยังเข้าใจผิดนะครับก็เราร่วมกับทางภาครัฐก็ได้ให้เข้าไปได้เข้าไปให้ความรู้นะครับก็คิดว่าน่าจะสำเร็จได้ตามแผนนะครับส่วนเรื่องของเครื่องจักรเองเนี่ยทางบริษัทร่วมกับทางร้านนะครับเราก็ได้ เข้าไปจัดกิจกรรมแล้วก็ให้ความรู้ว่า ถ้าเกิด ท่านที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของเครื่องจักรนะครับก็สามารถที่จะมาเข้าโครงการเรามีราคาพิเศษให้นะครับแล้วก็ เพราะว่าการทำเกษตรปลอดการเผาเนี่ยผมคิดว่าถ้าใช้ลำพังเพียงแรงงานคนอย่างเดียวนะครับก็คิดว่า คงเป็นการสำเร็จได้ยากนะครับก็คิดว่าอาจจะต้องใช้เครื่องจักรเข้าไปช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าการทำให้ได้ตามเป้าหมายก็คือ จังหวัดมหาสารคามเนี่ยเป็นจังหวัดที่จะปลอดการเผาในปี สองห้าหกห้าเนี่ยคิดว่าน่าจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ
จากการที่ในพื้นที่นะครับเมื่อก่อนถือว่าเกษตรกรค่อนข้างจะ เผานะครับหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จนี่นะครับเขาจะเผากันเยอะมากณวันนี้เราคิดว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่เกษตรกรได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับที่จะ นำฟางมาใช้ประโยชน์นะครับเพราะส่วนหนึ่งนี่จากปัญหาเรื่องพืชอาหารสัตว์ด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนี่เราก็คือพยายามรณรงค์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับที่ร่วมกับทางบริษัทสยามคูโบต้าจำกัดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับจากการเผานะครับโดยเฉพาะไอ้รถแท็กเตอร์ที่เขาบอกว่าถ้าไม่ เผานี่ไถไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็พยายามปรับเปลี่ยนเรื่องของให้เกษตรกรเนี่ยได้เข้าใจตรงบทบาทตรงนี้นะครับว่า มันก็เกิดขึ้นนะครับและเกษตรกรให้การยอมรับมากขึ้นครับ
ทางบริษัทเราก็จะมีการขยายผลในในปีปีหน้านะครับก็คือคงจะไปขยายผลในภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะครับก็คือจะสร้างจังหวัด ตัวอย่างที่เป็นจังหวัดปลอดการเผานะครับขึ้นไปนะครับก็คืออย่างภาคกลางเนี่ยก็ก็คือเรา มีการไปทำโครงการในบางส่วนนะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับหรืออย่างภาคเหนือนะครับตอนนี้เราก็ไปร่วมกับทาง เอส ซี จี คิดว่าน่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายนะครับที่จะเป็นจังหวัดนำร่องต่อไปครับทางคูโบต้านะครับก็คิดว่าเราจะให้การเผาในพื้นที่โล่งนะครับหรือในพื้นที่การเกษตรเนี่ยก็คือเป็นศูนย์เลยครับก็คือคือคิดว่า ถ้าเกิดเราให้ความรู้นะครับเกษตรกรว่าการที่การทำเกษตรแบบไม่เผาเนี่ยนอกจากจะช่วยส่วนรวมแล้วเนี่ย เขายังมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าคิดว่าเกษตรกรทุกคนนะครับก็คิดว่าน่าจะเข้าร่วมโครงการแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยการทำเกษตรก็คือจะไม่มีการเผาเลยครับในประเทศไทยครับ
ในนามตัวแทนของกลุ่มบริษัท เอ ซี อี นะคะ ทางบริษัท เอ ซี อี ของเราก็เป็น ผู้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะคะหรือโรงไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งวันนี้เรามาร่วมกันกับคูโบต้าในเรื่องของ เปิดให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าที่เรารับซื้อ ซึ่งสินค้าหลักๆที่เรารับซื้อเพื่อนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะเป็นสินค้าหรือเศษวัสดุเหลือใช้จากกลุ่มภาคเกษตรกรนะคะ ซึ่งหลักๆวันนี้ก็จะมีตัวอย่างสินค้าที่เรานำมานำมาวางนะคะ เป็นตัวอย่างที่เรารับซื้อก็จะมีใบอ้อยนะคะ หลักๆวันนี้ที่มานำเสนอแล้วก็ชี้ช่องทางสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะคะ กลุ่มผู้ปลูกข้าว กลุ่มผู้ปลูกอ้อยนะคะ นอกจาก การรับซื้อเนี่ยเราก็ยังมีระบบขนส่งที่ครบวงจรนะคะสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันมารวบรวมสินค้าพวกเศษวัสดุเหลือใช้จากทางการเกษตรเนี่ย เอ ซี อี เรารับซื้อทั้งปีและไม่จำกัดนะคะ ไม่มีไทม์ไลน์การหยุดรับซื้อค่ะ หลักๆเลยนะคะ เอ ซี อี เราเนี่ยสนองนโยบายของรัฐในเรื่องลดมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ลดการเผาเพิ่มมูลค่าให้สินค้าที่เหลือใช้ของภาคเกษตรนะคะ ทุกตัวเป็นมูลค่าหมดไม่ใช่แค่เศษวัสดุเหลือใช้แต่เป็นสินค้าของ เอ ซี อี ค่ะ
ที่รับซื้อขึ้นมานี่ยังใบอ้อยกับกับฟางเนี่ยอันไหนจะแพงกว่ากันฮะ
ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลค่ะ ถ้าปัจจุบันที่เรารับซื้ออยู่ก็ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาทต่อตัน
ต่อตัน
ใช
กิโล่ละบาทห้าสิบ
ใช่ค่ะ ซึ่งแทนที่เราจะไปเผา แต่เรากลับสร้างและเปลี่ยนให้เป็นเงินนะคะ แล้วช่วยลดมลภาวะได้ด้วย
อืม
ค่ะ เอ ซี อี เราสนองนโยบายรัฐตรงนี้เลยโดยตรงค่ะ ก็มีทั้งสองรูปแบบนะคะ จากพื้นที่เนี่ยก็อยากจะให้เกษตรกรรวมตัวหรือรวมกลุ่มกันมาแล้วเก็บไว้สมมุติว่าเต็มรถหรือ สามสิบ ตันขึ้นไป เรามี รถมารับถึงต้นทาง นะคะ เรามีระบบขนส่งมารับให้ถึงที่เพื่อนำส่งโรงไฟฟ้าที่อยู่ใกล้พื้นที่ค่ะ
อืม
ถ้าสารคามนี้จะเป็น center เลยไปได้ทั้งน้ำพองนะคะ แล้วก็ที่โพนทองค่ะ
อืม อืมอืม
หรือถ้าเรามีรถขนส่งเอง มีงานขาสอง สามารถวิ่งลงไปส่งที่โรงไฟฟ้าโชคชัยเราก็ได้
อืม
อ่าหรือสนใจจะไปบ้านบึง เราก็มีโรงไฟฟ้าที่บ้านบึงด้วย ไม่มีโควต้าไม่จำกัด มีเท่าไหร่เรารับรับหมดเลยนะคะ
อืม
ช่องทางการติดต่อนะคะ สอบถามข้อมูลเรื่องราคา หนึ่งเจ็ดสามห้า call center ของ เอ ซี อี ได้เลยค่ะ
มี
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับผมนายวิชัยเพึงจันดานะครับเป็นเกษตรกร จากอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่บ้านผมทำนาอยู่สองแปลงนะครับ ก็มีเนื้อที่ประมาณสิบเจ็ดไร่ แล้วอีกส่วนหนึ่งผมก็ทำเรื่องของ มันสำปะหลังกับอ้อยด้วยนะครับ แต่ก่อน การทำเกษตรผมก็จะเน้นเรื่องการเผา หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเพราะว่าเรามีความเชื่อว่า หนึ่งก็คือถ้าเผาแล้วเนี่ย มันจะ จัดการในแปลงง่ายก็คือไถก็ง่าย
อืม
นะครับอันที่สองคือมันสามารถฆ่าเชื้อโรคในแปลงนาได้อันที่สามก็คือเอ่อ มันสามารถที่จะเป็นปุ๋ยได้ในกรณีของของฝุ่นที่ผ่านการเผาแล้วนะครับแต่ที่ผมคิดไว้นะครับมันมันผิดทั้งหมด หลังจากที่ผมได้มาเข้าร่วมโครงการ นะครับซึ่ง จากการที่พวกผมมาลองทำตามที่ ได้อบรมนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของคูโบต้าได้มาส่งเสริมนวัตกรรมแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆแล้วที่เราคิดมามันมันผิดทั้งหมด ครับแล้วเราก็ก็เลยลองทำดูว่าสิ่งที่เขาทำพาทำเนี่ยมัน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 ถูกไหม จากการทำที่ผ่านมาก็ ผลสรุปก็คือเราได้ได้ประโยชน์จากการที่เราไม่เผา
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฟางที่อยู่ในนาแต่ก่อนเราเผาทิ้งแต่เดี๋ยวนี้เรา นำมาเป็นรายได้ของตัวเองเช่นการอัดฟางเนี่ย ขายหรือเอาไว้เพื่อการปศุสัตว์ของตัวเอง นะครับที่เหลือเราก็ขาย อนอกจากนั้นเรายังสามารถเอาฟางที่ ที่เหลืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำเป็นพวก ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ได้
อืม
นะครับลดต้นทุนในการผลิต ที่สำคัญความอุดมสมบูรณ์ในแปลงนาของเราเนี่ยมันมันยังอยู่ยังคงเดิมอินทรีย์วัตถุก็ยัง เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็พวกจุลินทรีย์สัตว์น้อยใหญ่นะครับในแปลงนาของเราก็ยังยังอยู่ระบบนิเวศกลับคืนมานะครับจากแต่ก่อนเนี่ย
อืม
ผมเผาเนี่ยหน้าดินจะแห้ง ครับแล้วมันจะไม่มีปุ๋ยในดิน แต่พอเรามาทำอย่างนี้แล้วก็เห็นประโยชน์หลายอย่างทั้งเรื่องของเอ่อรายได้ที่มีเพิ่มมากขึ้น เรื่องการลดต้นทุนนะครับในแปลงนาของเราได้นะครับเพราะฉะนั้น โครงการนี้ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็อยากฝากเกษตรกรนะครับที่ อยากที่จะลองทำแบบผมดูผมกล้ารับประกันแล้วให้ความมั่นใจได้เลยว่าเราถ้าเราลดการเผาจริงๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวเราเอง คนในครอบครัวแล้วก็คนรอบข้าง ยังไม่นับรวมเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยครับ สำหรับฟางเนี่ยส่วนมากเราจะอัดเป็นก้อน
ครับ
แล้วก็จำหน่ายเป็นก้อนนะครับ
ก้อนเท่าไหร่
อย่างของสหกรณ์ฟาร์มโคนมเขาก็จะรับอยู่ประมาณ สูงสุดยี่สิบสามบาท
อืม
นะครับแต่ฟาร์มโคขุน นะครับโคเนื้อจะอยู่ที่ก้อนละยี่สิบห้าบาท
อืมแพงกว่า
ก็สี่สี่ก้อนร้อยครับใช่ใช่แต่ถ้าหน้าหน้าช่วงช่วงที่มันขาดแคลนฟางเยอะๆนี่ก็คือสามก้อนร้อยครับ
เราไปส่ง อืมสามสิบห้าบาทเลยนะสามสามสิบสามบาทเลยนะ
เราสามารถขายได้สามก้อนร้อยครับผม ใช่ครับผม
เขามารับมารับเองแล้วเราไปส่ง
ถ้าสามก้อนร้อยเขาจะเขาจะมาซื้อเอง ก็คือเราจะขึ้นป้ายไว้ก็จะมีคนติดต่อมาเองครับ แต่นี่เป็นกำไรที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ผมหยุดเผา
อืม อืม
ยังไม่นับรวมปุ๋ย ที่อยู่ในดินนะครับที่เราทิ้งไว้ก็คือพวกตอซัง
ต่อสั่ง
เราไถกบอีกก็ ผมสามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับได้อยู่ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับใช่ครับผม
แล้วก็ไอ้ความเสื่อมของดินเราไอ้ที่ได้มาเราไม่ยังคำนวณไม่ไม่ถูก
ใช่ครับยังคำนวณไม่ได้เพราะว่า คุณภาพของดินมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอินทรีย์วัตถุมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเมื่ออินทรีย์วัตถุมีเพิ่มมากขึ้นก็คือปุ๋ยเคมีเราก็ใช้ในปริมาณที่น้อยน้อยแล้วที่สำคัญผมทำ ข้าวอินทรีย์เนี่ยผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลย นะครับก็อาศัยหนึ่งปอเทืองสองตอซังที่อยู่ในนาเรานี่แหละครับ ครับขอบคุณในส่วนของภาคีเครือข่ายที่เข้ามาช่วยเกษตรกรก็คือของคูโบต้าขอบคุณที่ เป็นแสงเทียนนำทางให้เกษตรกรในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆมาเพื่อพัฒนาการเกษตรนะครับให้ให้ให้ดียิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับผมนายศิรวัฒน์ศรีจันแก้วครับผม มาจากอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม
ปลูกอ้อยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ประมาณร้อยกว่าไร่ครับ
ร้อยกว่าไร่
ครับ
ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ปลูกมาปีนี้จะเข้าปีที่ห้าแล้วครับ
ปลูกอ้อยนี้สืบทอดอาชีพมาจาก ใครจากพ่อแม่หรือว่า
ก็ มาจากพ่อแม่ก็ว่าได้ครับ
ถามจริงๆตอนที่เขาทำปลูกอ้อยแต่ก่อนเนี่ย เขาเผากันไหม
แต่ก่อนยอมรับเลยว่าเผาเป็นส่วนมากครับ
เป็นส่วนมาก
ครับ
เหตุผลที่เขาเผาตอนแรกนี่เพราะอะไรฮะเขาถึงได้เผา
ก็เผาเพราะว่ามันจะลดต้นทุนในการตัดครับตัวนี้จะลดต้นทุนในการตัดแล้วก็ส่งเข้าโรงงานได้เร็วกว่าเราตัดอ้อยสดครับ
เกษตรกรคนอื่นก็เผาเหมือนกันใช่ไหม
ก็เผาครับผม
อืม
จำเป็นต้องเผาเพราะว่าแรงงานคนมันมันค่อนข้างสูงมาก
ครับ
นะครับ
แล้วปัจจุบันนี่ ยังเผาอยู่ไหมครับถาม
ปัจจุบันปัจจุบันผมผมไม่เผาแล้วครับ
ตัวเองไม่เผาแล้ว
ผม ใช่ครับผมผมหันมาตัดอ้อยสดเป็นส่วนมากครับ
อืม ตัดอ้อยสด มันแรงบันดาลใจตรงนี้ที่ไม่เผานี่มันมาจาก ใครมาบอกหรือยังไงฮะความคิดตรงนี้มายังไง
มาจากที่ทางขอบคุณสยามคูโบต้าที่เป็น
ครับ
ท่านเขาได้เข้ามาแนะนำในการจัดการ การ ยกตัวอย่างตัวสางใบอ้อยอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันสามารถสางใบอ้อยทำให้อ้อยเราสะอาดสามารถตัดได้เหมือนกับเรา เผาอ้อยเลยครับตัวนี้
อืม
ตัวนี้จะแก้ปัญหาใน ในการเผาอ้อยไปในตัวเลยครับ เราก็ได้ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานได้ อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตัวนี้นะ
อืม เราคือพูดง่ายๆใช้เครื่อง ตัวสางใบอ้อยเข้ามา
ใช่ครับ เข้ามาช่วยในการ ไม่ต้องเผาอ้อย
ไม่ต้องเผาใช้มาตั้งแต่ปีไหนครับ
ปี เหตุที่แล้วคือปีหกสองทับหกสามที่แล้ว
เครื่องที่ว่านี่คือซื้อมาเองตัวเองหรือว่าในกลุ่มยังไงครับ
เป็นเป็นของในกลุ่มอยู่ตอนนั้น ก็ได้ศึกษาได้ไปดูงานของคูโบต้าเขาจัดงานที่ขอนแก่น
อ๋อ ครับ
ครับก็ได้เข้าไปดูว่าวิธีการสางใบเนี่ยมันมันได้ผลจริงๆไหม ก็ไปดูแล้วมันก็ได้ผลจริงๆมันสามารถสางใบอ้อยออกมาให้
อืม อืม
คล้ายๆเหมือนกับเราเผาอ้อยเลย
ครับ
ส่วนใบที่หล่นลงก็เป็นการคลุมหน้าดินด้วย
อืม ครับผม
ครับตัวนี้
คือไปดูครั้งแรกก่อน
ใช่ครับ
ว่ามันได้ผลไหม แล้วเราไปทดลองใช้เครื่องที่ไหนครับ
ใช่
ถึงว่าตัดสินใจ ตอนนี้ซื้อเลยใช่ไหมครับเครื่องเนี่ย
ก็ ครับก็ไป ทดลองขับด้วยอยู่ที่ขอนแก่น ว่ามัน
แล้วนานไหมครับกว่าจะตัดสินใจซื้อ
ก็ไม่นานครับเห็นเห็น เห็นคุณค่าของมันแล้วมันสามารถทำได้จริง
ทำได้จริง
ใช่
แล้วไปซื้อเครื่องราคาเท่าไหร่ครับ เราถามจากของจริงเลย ผู้ใช้จริงเลย
ของจริงมัน
ครับ
น่าจะหกหมื่นกว่าบาทนี่แหละ
คือหกหมื่นกว่านี่เฉพาะข้างหลังมันใช่ไหม
ทั้งชุดครับทั้งชุด
ตัว ทั้งชุด
ชุดชุดสางใบ
ชุดสางใบอ้อย
ครับ
ไม่เกี่ยวกับจักรกล
ไม่เกี่ยว
เครื่องจักรเครื่องจักรเรามีอยู่แล้วเหรอครับ
เครื่องเครื่องจักรต่างหากมีอยู่แล้ว
อ๋อ เรามีรุ่นไหนครับเครื่องจักร
รุ่นยี่สิบกว่าแรงครับ
ยี่สิบกว่าแรง แล้วมันมาใส่กันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่กันได้
อ๋อครับ ทีนี้จากนั้นซื้อแล้วก็มาใช้ใช่ไหมครับ
มาใช้
มาใช้แล้วยังไงบ้าง บอกผลการใช้หน่อย
ก็ก็มันก็สามารถ
<laughs> อืม
ทำให้ผมไม่ต้องเผาอ้อยอีกต่อไปครับผม
อ๋อ มัน มันยังไงอะ มัน มันช่วยยังไงมันดีไหมหรือไง
มันช่วยในการ สางใบให้ ให้แรงงานคนเข้าไปตัดเหมือนกับตัดอ้อยไฟไหม้เลย แล้วเราจะลดต้นทุนในการค่า
อ๋อ
ลดต้นทุนค่าแรงในการตัด นะครับตัวนี้
ครับผม อืม
ได้แน่นอน
มันใช้ได้ดีตามโฆษณาไหมครับ
ใช้ได้ดีครับผมใช้ได้ดี
ใช้ได้ดีเลยใช่ไหม
ครับผม
อืม แล้วใบใบอ้อยที่ตัดนี้เอาไปไหนต่อครับ
ใช้แรงงาน แต่ก่อนก็คุมหน้าดินครับ
อ่า ผมหน้าดิน
แต่แต่รอบนี้เห็นเห็นทางไอ โรงงานไฟฟ้าชีวมวลว่าสามารถรับซื้อใบอ้อยด้วย
อืม
ก็เป็นโอกาสดีของ ชาวไร่อ้อยจะได้ขายใบอ้อยเข้าสู่โรงงานได้อีก
อ๋อ
เราจะได้เงิน อีกต่อหนึ่ง
ครับผม
ครับในการขายใบอ้อย
ต่อไปก็วางแผนว่าจะขาย
ครับ
โรงไฟฟ้าชีวมวลด้วย
ใช่ครับ
ครับผม แล้วจากการที่เราใช้เครื่องสางใบอ้อยนี่ เพื่อนๆเกษตรกรคนอื่นเนี่ย เขา เขายังไง เขายังเผากันอยู่ไหม หรือว่าเขาตื่นตัวกันยังไงบ้างที่จะไม่เผาครับ
ตอนนี้ถ้าถามว่าเขาเผาไหมเขาก็เริ่มหันมาว่า ไม่ไม่อยากจะเผาอ้อยแล้วเพราะว่าการตัดการอะไรมันก็ ไอ้มันมันเห็นคุณค่าของการไม่เผาแล้วอ้อยผมมันเริ่มสวย
ครับ อ๋อ
เริ่มเริ่มได้หลายตอกว่าเดิม
ครับ
จาก แต่ก่อนได้แค่ตอสองตอเดี๋ยวนี้มันเริ่มจะเข้า ตอสองตอสามไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ครับสามารถไว้ตอได้เยอะ
อืม
ได้หลายปีด้วย